อยากทำธุรกิจฟิตเนสแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ให้นึกถึง The GYM Co วันนี้เรามาติดตั้งเครื่องให้กับ MY GYM FITNESS จังหวัดชลบุรี ตามผมมาเลยครับ ฟิตเนสที่เราติดตั้งกันในวันนี้นะครับ เป็นสินค้าเกรด commercial ทั้งหมด ใหญ่ หนัก และทน เพื่อรองรับกับการใช้งานหนักโดยเฉพาะเลยครับ เราคือบริษัทออกแบบยิมชั้นนำให้บริการมาแล้วมากกว่า 100 โครงการ เพียงคุณบอกความต้องการและงบประมาณ เราจะดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนจบ The GYM Co เรามีบริการออกแบบ planning ให้ฟรี ช่วยให้คุณตัดสินใจลงทุนได้อย่างสมเหตุสมผล ราคาตรงไปตรงมา เรามีบริการจัดส่งพร้อมติดตั้งทั่วประเทศ ไม่ว่าโปรเจกต์ของคุณจะเล็กหรือใหญ่ มาตรฐานการดูแลของเราเท่ากันครับ